หนุ่มขับเก๋งวูบรถเสียการควบคุมพุ่งข้ามเลนชนเสาไฟฟ้าล้ม สิบห้า ต้น ริมถนนกาญจนาช่วงทางโค้งออกถนนเพชรเกษมรถยนต์เสียหายรวม สี่ คันตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาขับรถ โดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์ และข้อหาทำลายทรัพย์สินของทางราชการเสียหายทำให้เสียทรัพย์ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ห้า มกราคม หกสิบแปด พันตำรวจเอกประโมทจันบุญแก้วผู้กำกับสนเพชรเกษม พร้อมด้วยพันตำรวจตรียศพันธ์อิสรางกูลณอยุธยาสวจรสนเพชรเกษม และร้อยตำรวจโท ธนศักดิ์สุวรรณวงศ์รองสวจรสนเพชรเกษมขณะปฏิบัติที่รับแจ้งว่าเกิดเหตุรถยนต์ชนเสาไฟฟ้าล้มหลายต้นมีผู้บาดเจ็บบริเวณถนนกาญจนาช่วงทางโค้งออกถนนเพชรเกษมแขวงหลักสองเขตบางแคกรุงเทพมหานคร รุดไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุลักษณะเป็นถนนสองเลนพบเสาไฟฟ้าล้มระเนระนาดตรวจสอบบริเวณเลนซ้ายสุดบนขอบฟุตปาทพบรถเก๋งซูซูกิสวิฟสีน้ำเงินทะเบียนขอมสี่ศูนย์เก้าหกชลบุรีสภาพพังยับเยินล้อแม็กหน้าข้างซ้ายแตกจอดเกยบนขอบฟุตปาททราบชื่อผู้ขับขี่นายยศกรพรหมสิริอายุ ยี่สิบ ปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมิตรประชาใกล้กันพบรถยนต์ได้รับความเสียหายอีก สาม คันรถยนต์ Ford Everest สีดำทะเบียน หกก แปดศูนย์เก้าสาม กรุงเทพมหานครถูกสายไฟของเสาไฟฟ้าล้มพาดหลังคารถถัดมารถเก๋งฮอนด้าสีขาวทะเบียน สองขยเก้าห้าศูนย์ห้า กรุงเทพมหานครถูกเสาไฟล้มพาดฝากระโปรงหน้าพังเสียหาย และรถเก๋งเบนซ์ทะเบียน ห้าขยแปดห้าหกหก กรุงเทพมหานครเสียหายเล็กน้อยแต่ทั้งสามคันไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บจากการตรวจสอบพบเสาไฟฟ้าล้มเสียหายรวม สิบห้า ต้น จากการสอบสวนทราบว่านายยศกรผู้ขับขี่รถเก๋งซูซูกิขับขี่รถมาตามถนนกาญจนาภิเษก เมื่อมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุเกิดอาการวูบขณะขับขี่รถเสียหลักข้ามเลนมาเฉี่ยวชนกระถางต้นไม้ที่เกาะกลางถนน และพุ่งมาเฉี่ยวชนเสาไฟฟ้าส่งผลให้เสาไฟฟ้าล้ม สิบห้า ต้น และมีผู้ใช้รถคันอื่นได้รับผลกระทบจากเสาไฟฟ้าที่ล้มได้รับความเสียหาย การจราจรมีผลกระทบบริเวณเดียวคือทางเข้าออกหมู่บ้านแห่งหนึ่ง บริเวณโค้งวีเหลี่ยม และเนื่องจากเป็นวันอาทิตย์ไม่ได้มีผลกระทบแต่อย่างใดได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบทางจสหนึ่งร้อย และช่องทางสื่อออนไลน์เพื่อให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการใช้ทาง เบื้องต้นประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า และสำนักงานเขตบางแค ดำเนินการเคลื่อนย้ายและซ่อมแซมเสาไฟฟ้าส่วนผู้ขับขี่ดังกล่าวอยู่ระหว่างรอสอบปากคำหลังจากรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล เพื่อหาสาเหตุพันตำรวจเอกปราโมทจันบุญแก้ว ผู้กำกับสน.เพชรเกษมกล่าวว่า เบื้องต้นเตรียมแจ้งข้อหาแก่ผู้ขับขี่รถเก๋งสวิฟข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์ และข้อหาทำลายทรัพย์สินของทางราชการเสียหายอยู่ระหว่างรอให้ผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นก่อนเชิญตัวมาสอบปากคำดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป